เออ แล้วอันนี้ล่ะ นี่ไง ห้องนี้ใหญ่โตมโหฬารเลย รีบรีบรีบไป สวัสดีครับผมไอนะฮะ วันนี้นะฮะ เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งไม่นิดหรอก คือ map อื่นมันก็แบบบูโรทั่งมานานละ แบบนี้เราก็จะแบบมาพักในโรงแรมสบายๆแบบสุดหรูดูดูดู โอ้ เปิดสิ เออ เนี่ย อันนี้โรงแรมผมเองนะฮะ ไม่ผมมาพักโรงแรมนี้เอง เออ ต้องพูดอย่างนี้ เนี่ยมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย เรากระโดดลงไปสระว่ายน้ำเลย เออ เราตาย เดี๋ยวเราเดินลงไปสระว่ายน้ำแบบดีๆแล้วกันนะฮะ แล้วก็แบบ เดินลงไปเลย อันนี้ห้องอาบน้ำไม่ใช่เหรอ แล้วเราจะมาลงอะไรในนี้ อู้อาบน้ำร้อน เห็นไหม คือแบบนี้ผมบอกเลยมันไม่มีอะไรบูโรทั่งแน่นอนอึ๊บ เราจะต้องไปตรงไหนเนี่ย ชึบ เขาให้เราขึ้นมาตรงนี้เหรอ อึ๊บ เราต้องไปทางไหนเนี่ย เราควรไปทางไหนดีหนอ เรากระโดดลงไปก็ไม่ได้ เราควรไปทางไหนดี เพื่อน นายเพิ่งเข้าแมปมา บอกเราหน่อยว่าโรงแรมนี้มันออกยังไง เพื่อน ทางนี้นะฮะ ไปไม่ได้เพราะว่าพนักงานงี่เง่าเขาเอาแบบ เอาเลเซอร์มาวางไว้ทำไมก็ไม่รู้อะเข้าใจปะ เราออกไปทางไหนดี ทางนี้เป็นห้องน้ำ อืม เอิ่ม ออกไง เราออกทางนี้ก็ไม่ได้ด้วยสิ อันนี้คือปุ่มอะไร เพื่อน เอ้ย ปุ่มมันกลายเป็นสีเขียว เกิดอะไรขึ้น พนักงานโรงแรมบอกว่ามันล็อกนะฮะ มันล็อก เออ ผมรู้ว่ามันล็อก เข้าใจไหมผมรู้ว่ามันล็อก แต่ผมไม่รู้ว่ามันออกยังไง มีอันนี้ใช่ไหม เราก็กดอันนี้นิดนึง อ๋อ มันเป็นเปิดน้ำนี่นะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย เออ แล้วอันนี้ล่ะ นี่ไง เราออกได้แล้ว <laughs> ผมก็ไปงงอยู่ตรงนั้นตั้งนาน อันนั้นมันปุ่มเปิดน้ำ เพื่ออะไร ขึ้นไปสิ ขึ้น โอเค เราขึ้นได้แล้วนะฮะ เราขึ้นได้แล้ว อืม ไปทางไหนดี มันเป็นเขาวงกตเหรอเนี่ย ทำไมแมปนู้นแบบนี้ก็ต้องมีเขาวงกต อืม ทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้ไม่ต้องไป อย่าไปเลยฮะ มันจะแบบหมุนหมุนติ้ว หมุนติ้วอยู่บนหัวแล้ว ทางนี้เหมือนมีทางลง มันปลอดภัยไหมเนี่ย เมื่อกี้เพื่อนลงไปแล้วนะ เราก็ควรลงไปละ วิเราขาไม่หักด้วย เราต้องออกไปจากที่นี่อะไรสักอย่าง เพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ผมกากภาษาอังกฤษเข้าใจไหม เข้าใจไปด้วย ให้เราหลบเลเซอร์ อ่า เขาเพิ่งบอกให้เราหลบเลเซอร์ แล้วเราก็ไม่ยอมหลบ เราต้องค่อยๆหลบนะ ชึบ ชึบ อึ๊บ อึ๊บ ดึ๊บ อ่า เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องกระโดดไปแบบตาม ตามแมปปกติเลยใช่ไหม โอเค โอ้ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ อ่ะ อ่า โอเค เราต้อง คุณผู้หญิงเขาไปถึงตรงหน้า มันยาก มันยากจริงๆนะแม่ แบบนี้ อึ๊บ หรือว่าผมกากก็ไม่รู้ มันยาก มันยากหรือว่าผมกากเนี่ย ไอ้นี่ก็ขายของอยู่ด้านบนอย่างเดียวเลย ขายของอย่างเดียว ตรงนี้ก็คือน่าจะเดินห้ามตกนั่นแหละ อู้ เราต้องค่อยๆเดินแบบนี้นะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บสา อึ๊บสา อ้า อึ๊บ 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 โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป แล้วแอบโกงไปตรงนั้นได้ไหม เออ น่าสนใจ น่าสนใจ อึ๊บ อ่า มันเกือบแล้ว เจ้าของแมปรู้ทัน เราน่าจะเล่นแบบปกติเนาะ เราไม่ควร เรา เราไม่ควรโกง เราไม่ควรโกง เราก็ไปแบบปกติเลย อึ๊บ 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 นิด อึ๊บ นิด อึ๊บ นิด อีกนิดนึง โอเค มาตรงนี้ได้แล้ว เก็บตั๋ว ตั๋วนี่เอาไว้ทำอะไรเนี่ย มีประมาณสิบสี่อันแล้วเนี่ย เอาไว้ทำอะไรเนี่ย อันนี้ก็น่าจะให้เรากระโดดไปเหมือนเดิม อัน อันนี้มันก็ยากแล้วเนี่ย หรือว่าผมกาก อ้า ผมน่าจะกากแหละ ไม่น่า ด่านไม่น่ายาก ผมกากเอง ผมขอโทษ อ่ะ เอาใหม่ เราต้องเอาใหม่เสมอ ทุกครั้งที่เราล้ม แต่อันนี้เราไม่ได้ล้มเราตก อู้ อันนี้ผมคิดว่าท่อไอเสียมันพังแน่ๆเลยอะ ทำไมเขาไม่ซ่อมบำรุงฮะ เรามาพักโรงแรมหรูทั้งทีทำไมเราต้องมาอยู่ในที่แบบนี้ เออ ผมไม่น่าจองโรงแรมนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกนะฮะ เราควรไปโรงแรมอื่น อย่ามาโรงแรมนี้ อ้า กระโดดฆ่าตัวตายเถอะ เราต้องค่อยๆกระโดดนะฮะ อึ๊บ อึ๊บสา ไปไปไป อันนี้เหมือนเป็นท่อควันนะ ท่อไอเสีย ท่อควันนั่นแหละ อ่า อ่า มันมีแอนิเมชันในการตกด้วย เออ อันนี้ก็เท่ เท่ไปอีกแบบนะฮะ แต่ แล้วไงอะผมไม่อยากตกอะผมไม่ได้อยากรู้แอนิเมชัน ผมแค่ไม่อยากตกฮัลโหล ทำไมผมตกง่ายจัง อึ๊บ อึ๊บ โอเค อีกนิดนึง อ่า เรา เราไปได้ละ อึ๊ชึบ เราไปเลยสินะ โอเค มันเป็นทางแยก อู้ พัด ตกใจพัด เราตกลงมาได้แล้ว ทำไมพื้นโรงแรมเป็นแบบนี้ ทำไมเขาไม่ซ่อมบำรุงโรงแรมเนี่ย อ๋อ อันนี้คือที่ที่เขาออกมาไม่ได้ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ อันนี้คือที่ที่เขาออกมาไม่ได้ เพื่อนไปกดปุ่มนั้น เพื่อนเขาไม่ได้ยิน เออ เพื่อนเขาไม่ได้ยินหรอก แล้วก็ไปทางนี้ โอ้ย มันจะมาบังหน้าจออะไรเนี่ย คำพูด ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อย่ามาพูดสิ พอพูดไปยังไงเราก็ไม่เข้าใจ แล้วเราก็ตกตาย สุดยอดเลย ผมคิดว่าผมต้องเล่นแบบนี้อีกยาวนานแน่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 ๆเมื่อกี้นะฮะเลเซอร์เผาตูดไปเลยทีเดียวโอเคเราเราไปทางไหนดี ทางนี้มั้งอึ๊บ อึ๊บชึบเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์อะไรล่ะเลเซอร์เกือบจะเผาตูดแล้ว เราไปทางนี้ได้ไหม ไปไม่ได้มันล็อก อืมเราต้องไปทางนี้จริงๆเหรอ เออ ทำไมเลเซอร์ต้อง เยอะขนาดนี้ด้วย โรงแรมอะไรเนี่ยเขาบอกให้ไปลิฟต์นะฮะเรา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 ไปลิฟต์ลงไป มันโกหกเหรอ มันบอกให้ไปลิฟต์นี่นะทำไมผมตกได้อะอ้าว อ้าวแล้วผมก็ไม่ได้ save point ไปด้วย เอาแล้วผมก็ต้องกระโดดใหม่เนี่ยนะ แล้วไอ้โรงแรมหรูครั้งหน้าผมจะไม่พาพักแล้วเราเราไปทางนี้ เราไปทางนี้เออไปทางนี้เขาบอกว่าห้ามไปลิฟต์ผมก็ยังจะไปลิฟต์ไปคิดดูแล้วผมก็บอกว่ามันโกหก <laughs> ผมขอโทษอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง เราต้องไม่ให้โดนควันนะฮะอืมทางนี้ได้หรือเปล่าเอออ้าว มันก็ไม่บอกนะว่าห้ามขึ้นไปทำไมขึ้นไปขึ้นไปเป็นอะไรเหรอแล้วก็วิ่งวิ่งอ่ะควันเหม็นเกินไปจนเราตาย แล้วก็วิ่งอย่างนี้หยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดอ่าวิ่ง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  แล้วหยุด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 วิ่งวิ่งวิ่งโอเคเราไปทางไหนได้ อ่าทีนี้เราก็ถึงสระว่ายน้ำแล้วฮะเราก็แบบเล่นน้ำกันเลยแล้วกัน แบบผมจมน้ำตาย อะไรเนี่ยผมผมมาสระว่ายน้ำแล้วผมว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ อะไรเนี่ย แล้วก็อู้มีอันนี้เก็บก่อนเราไม่ควรเก็บทุกอันอันนั้นมันอันตรายเกินไป เราเราต้องเข้าไปตรงรูสระว่ายน้ำนั่นเหรอ อ่าใช่เหรอ เราต้องไปทางไหนมันไปทางไหนเนี่ย เอ้ยมันมีปุ่มมันมีปุ่มอันนี้มันมีปุ่มมันมีปุ่มอีกแล้วปุ่มปุ่มปุ่ม อ๋อมันดูดน้ำ เราลงไปเลยวิ ตอนนี้ก็มีตั๋วให้เราเก็บอีกแล้วลงไปลงไปอันนี้ลึกจัง เมื่อกี้อยู่ด้านบนก็ดีอยู่แล้วลงมาข้างล่างทำไม ตรงนี้นะฮะเหมือนเป็นอะไรห้องห้องทำไอ้น้ำเหรอ ห้องบ้าอะไรใหญ่ขนาดนี้โรงแรมเล็กกระติ่งเดียวโอ้โหห้องห้องนี้ใหญ่โตมโหฬารเลย เพื่อเพื่อ ทำไมห้องนี้ต้องใหญ่โตขนาดนี้ด้วยโอ้โหมีคนมาขายของแถวนี้ด้วย เพื่อนเราต้องรีบหนีนะเพื่อนไม่ใช่มาขายของแถวนี้โอเคนะ นายจะหนีไปกับฉันไหมไม่มันไม่หนี มันเป็นแบบพ่อค้าขายตรงขายตรงโอ้ย มันตกอู้ มันตกนะเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็กระโดดอย่างนี้กระโดดกระโดดกระโดดแบบ professional professional เรียบร้อยตกกันหมดเลย อึ๊บ อ้า โอ้ลืมมองมันตกได้มันเก่าแล้วสินะ ห้องทำไอ้น้ำมันเก่าแล้วสินะโอ้ เราต้องลงไปตรงนี้ใช่ไหม โอเค เราต้องไปทางไหนเนี่ย ไปอ้า โอ้ถึงถึงถึงอ้า โอ้มันยากนะเนี่ยอ้าย ทำไมแบบนี้ยากจัง ผมก็คิดว่าแบบนี้มันจะง่ายๆนะเนี่ย ยากจริง แบบทำไมมันมีบันไดให้เราปีนขึ้นไป เราต้องเข้ามันเข้าไปเหรอ ฮัลโหล เออ เราเข้ามาทำไม คือพนักงานมันก็บอก ที่นี่มันร้อนมากเลยนะ แล้วเราจะเข้ามาทำไมตั้งแต่แรก ทำไมไม่ให้เราขึ้นไปข้างบน อึบ อึอึบ แบบนี้มันเป็นแบบที่สวยงามนะเนี่ย แบบ map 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 สวยจริงแล้วแถมมันมีแบบ puzzle มันก็ไม่ใช่ puzzle หรอก คือเราแค่ไม่รู้ว่ามันให้ทำยังไงเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ puzzle อะไร ยากๆขนาดนั้นหรอก มันก็แบบไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นมาก ไม่ไม่คือ map กระโดดมันยากนะ แต่ puzzle อ่ะ มันไม่ยากแค่เราไม่เห็นเฉยๆ เออ อึบอ่ะ อึบอึบอึบ ค่อยๆนะ ค่อยๆ อย่า อย่า อย่าโดน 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 เราต้องกระโดดไปเหรอ อึบ ข้างล่างมีลาวาด้วยนะ โอ้โห โอเค โอเค เรียบร้อย อืม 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 ง่ายๆ สบาย ชิวๆ สบายมาก สบายอีกแล้ว สบาย โอเค ตรงนี้มันเหมือนเป็น อ้อย เราขึ้นไปได้แล้ว แล้วเราจะเข้ามาทำไม เราจะเข้ามาทำไม อ้อ เราขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นั่นไงที่เรา จากมาตรงนั้นอะตรงนั้นเห็นปะแล้วก็ขึ้น ขึ้นมาตรงนี้ มันเป็นแบบเหมือนท่อขึ้นมา อ้อ เอ้ย เกมนี้สร้างสรรค์ใช้ได้เลย อันนี้สายไฟเหรอ ทำไมสายไฟใหญ่ขนาดนี้ <laughs> สายไฟใหญ่ขนาดนี้ โรงแรมไม่มีคุณภาพ ทำไมโรงแรมไม่มีคุณภาพ ผมจ่ายเงินตั้งเยอะ อ่า เราเอาใหม่ละกันนะ อีกรอบ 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 โอเค รอบสุดท้ายแล้ว ฮู้ฮู้ <laughs> ลุ้นมากตอนเนี้ยลุ้นมาก คือท่านผู้ชมมองอยู่อาจจะแบบลุ้นตรงไหน มันมันลุ้นจริงๆ คือ เอ้ย อ้าย อะไรเนี่ย โอ้ ผมไม่เห็นตั้งแต่แรก โอเคนะ โอเค เรา เรา เราวิ่งไปเลยแล้วกัน save ก่อน save ก่อน อย่า อย่า <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้คือผม ผมตัดออกนั่นแหละ แม่ แม่ แม่มาด่าผมกรีดอะไรนักหนาลูก <laughs> อ่ะ เออ ขึ้นไปบนนี้ อ่ะ อึ๊บ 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 เราไม่ควรเก็บตัวนะ โอ้ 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 โอเค โอเค มัน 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 มันยากกว่าที่คิดนะเนี่ย ยากกว่าที่คิด ยาก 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 อันนี้ แบบนี้ผมพูดเลยว่ายาก ยาก ยากอยู่ ยากอยู่ เราก็ผ่านสารสีเขียวแปลกๆประหลาดไปที่มันคงไม่ใช่สารกัมมันตภาพรังสีสูงที่จะทำให้เรา ตายได้เรากดลิฟต์ก่อน ลิฟต์สิเปิดสิ ลิฟต์ลิฟต์ อ๋อลิฟต์เปิดแล้วฮะคือเอาจริงๆนะลิฟต์มันก็ไม่มีคนอยู่นะทำไมมันใช้เวลาเปิดนานจังตอนนี้เราก็ลงหรือขึ้นลิฟต์เนี่ย เราน่าจะลงลิฟต์นะฮะแล้วก็แบบ อ๋อลิฟต์ตก อะไรเนี่ยทำไมลิฟต์ต้องตกด้วยแล้วผมจะขึ้นลิฟต์ทำไมทั้งๆที่โรงแรมมันบูโรทั่งขนาดนี้แล้วผมก็ยังจะดันขึ้นลิฟต์อีก <laughs> แล้วสุดท้ายก็ขึ้นลิฟต์ดีๆได้ไหมล่ะต้องมาปีนแบบนี้นี่แหละโอ้โห โอเคฮะ เราเราเราไปทางไหน อ๋อมันมีทางขึ้นอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วก็ปีนขึ้นไปอู้สูงนะเนี่ย สูงมากๆเลย โอ้โห ลิฟต์ตกสุดยอดเลย แล้วผมรอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ขึ้นไป เข้าท่ออากาศอีกละ ท่ออากาศเยอะมากเลย เลี้ยวตรงนี้แล้วตกลงมา เราอยู่ในปกติแล้ว เออมันมีอะไรน่าขยะแขยงอยู่ตรงนั้นเหรอ อึ๊บใช่มันขยะแขยงผมยอมรับอีเออ เออ เราเข้ามาในปากเหรอ เราเข้ามาในปากเหรอ เออโรงแรมนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรโรงแรมนี้มันเป็นแบบตัวอะไรหรือเปล่า โอเคมีเพื่อนอยู่ด้วยในที่สุดเราก็เจอคน สวัสดีเพื่อนตัวฟ้า <laughs> ในที่สุดเราก็เจอคน หลังจากที่ไม่ได้เจอคนมานานนับปีเราก็เริ่มเจอคนสักที เพื่อนรอเราด้วยมันน่ากลัวนะเพื่อนแบบตกลงไปน้ำกรดขนาดนี้เราน่าจะตาย เราต้องรีบไปก่อนน้ำกรดมันจะขึ้นมานะฮะอ๋อแถวนี้มันลื่นนะเนี่ยแถวนี้มันดูลื่นนะเออมันลื่นมาก เราต้องค่อยๆอึ๊บโอเคมา save point ก่อน save เราต้อง save เราต้อง save เรา เราอ้า มันต้อง save ผมบอกแล้วถ้าถ้าผมลืม save นะเมื่อกี้ผมก็ต้องกลับไปเล่นอีกด่านอู้รอดได้ไงโอ้ bye bye เพื่อนนายกากเองเราเก่งกว่านายเยอะเออ มาตรงเสี้ยมเล็กๆตรงนี้แล้วก็ขึ้นไป อืมอืมเราต้องไปตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย มันเหมือนมีแบบไอสีเขียวขึ้นมาแล้วนะผมคิดว่าเราต้องรีบออกจากท้องมันให้ได้เร็วที่สุดไม่งั้นมันจะขึ้นมาเพื่อนเดี๋ยวเรากดลิฟต์รอมาเร็วมาเร็วเพื่อนเพื่อนมาเร็วมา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 อ้าวเพื่อนมาสิ เออ อะไรเนี่ย เออเออลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์มาอ่าอ่าผมติดใต้ลิฟต์เฉย ผมผม reset ก่อนแล้วกันติดใต้ลิฟต์คุณคุณโมโนที่ผม collab กับคลิปที่แล้วเขามาแล้วฮะ แต่คือเขา เขาก็เขาก็ไม่ได้อยู่ในคออ่ะทุกคนก็อาจจะไม่ได้ยินอาจจะไม่ได้ยินเขาเลยนะฮะอ้อ อ้าวเราตกมาที่ไหนเนี่ย <laughs> เราตกมาที่ไหน เราต้องเข้าช่องนี้กี่ล้านรอบถึงจะพอใจในแบบนี้ เอิมเฮ้ย เราออกมาได้แล้ว เราออกมาได้แล้วจากโรงแรมบ้าๆ เราอู้ โรงแรมอะไรเนี่ย อะ สุดยอดเลย ผมตายไม่รู้ นับครั้งไม่ถ้วน นับครั้งไม่ถ้วนละ เออ เราเจอเพื่อนอีกละ สวัสดีเพื่อน อึ๊บ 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 โอเค สัตว์เลี้ยงนี่คืออะไร อ๋อ สัตว์เลี้ยงมันใช้ Robux หมดเลย อือหือ แนะนำนะฮะ คือ map แบบนี้นะฮะ จะ จะซื้อก็ซื้อได้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะฮะ เพราะมันก็ไม่ได้ค่อยเกี่ยวอะไรกับการเล่น ซะทีเดียวนะฮะ แต่ก็ ถ้าใครอยากซื้อจริงๆก็ซื้อได้นะฮะ ผม ผมแค่ไม่แนะนำเฉยๆ แต่ก็ ซื้อ ซื้อได้ฮะ มัน มันก็ดีอยู่แหละ อ้าว เรา เออ เฮ้ย แบบนี้สวย แบบนี้สวย <laughs> คือ แต่ แต่ที่ผมไม่ซื้อคืออะไร ผมไม่มีตังค์ <laughs> เรา เราลง เราลง ไปสิ เอ้ย เราลงไปแล้ว เก็บ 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 เออ อ๋อ ตอนแรกผมก็คิดว่าเราตก เรามาที่ชายทะเลได้แล้วฮะ เราจบเกมแล้ว เรา escape complete แล้วเก็บเหรียญ อืม เราได้เหรียญแล้วในที่สุด อะไรเนี่ย คืออะไร โอ้ อันนี้เท่ อันนี้เท่ เออ เฮ้ย อันนี้เท่จริง อันนี้เท่จริง <laughs> เอา เอาจริงๆนะ แบบนี้ผมคิดว่าใครสนับสนุนผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ สนับสนุนเลย แบบนี้ผมคิดว่าเจ้าของแมปเขาทำดีจริงๆนะฮะ ก็ ใครอยากมาเล่นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกชื่อคลิปด้านล่างนะฮะ แต่สำหรับวันนี้นะฮะ เราก็ตัวใหญ่ยักษ์และเราก็สามารถผ่านออกมาจาก โรงแรมผีปีศาจสุดประหลาดสุดสยองอะไรสักอย่างก็ได้แหละนะฮะ และสำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ แล้วคลิปนี้นะฮะ อุ้ย ขึ้นไปยืนอยู่บนนั้น เขาบินได้ยังไงเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จะจบภายใน สาม สอง หนึ่ง